เราจะกินบอลสีไหนก็ได้นะทุกคน เพียงแต่ว่าจะต้องกินให้ได้เยอะที่สุดของใครได้เยอะที่สุดใช่ไหม ใครกินบอลลงตรงไหน มันจะมาลงตรงไหน
ถ้าถ้าทำแบบนี้มันจะแพ้
อ๋อ คนชนะจะได้รับรางวัลไปเลยนะจ๊ะหมามีมีนี่ เยลลี่นะจ๊ะ เยลลี่นมเปรี้ยวยักษ์ อ่ะ หนึ่ง สอง เริ่ม
ให้เกือบได้นะ
ใครจะได้ลูกสุดท้าย ใครจะได้ทุกคน
ฮาร์พฮายทีวี ฮาร์พฮายทีวี
อ่ะมา วันนี้เราได้เกมอะไรมาเล่นเนี่ย
เกมกบ
เกม กบ
เกมกบแล้วทุกคนเรามาดูข้างในว่าเราได้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ โอ้โห
เฮ้ยมันมีไอเดีย
แผ่นเล่นใหญ่มากเอามาดูเขาให้อะไร เขาให้ผู้เล่นแข่งกันมากบแดงแล้วก็กบเหลืองใช่ไหม แล้วลูกบอลอันนี้คือ ให้แข่งกันเหรอ
ใช่
ให้แข่งกันกินลูกบอลเหรอหรือคาบ ให้แข่งกันคาบลูกบอลให้ได้เยอะที่สุดแล้วมันจะมาลงตรงนี้นะทุกคน นี่มันจะมาลงตรงนี้ใช่ไหมนี่สีแดงฝ่ายสีแดงมันก็จะมาลงตรงนี้ ถ้าใครได้ลูกบอลเยอะสุดคนนั้นชนะใช่หรือไม่ โอ้โห เกมกบคาบบอลใช่ไหมเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรเกมกบคาบบอลไหม
ถ้าจะเอา
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะเอาอย่างนี้
ให้อย่าเพิ่งยัง
เดี๋ยวให้สองคนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นโอเคไหมโอเคเดี๋ยวให้สองคนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วทุกคนเรามาดูการเล่นกันนะโอเคไหม เอามามาพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่าแม่ให้นั่งคนละฝั่งเลยนะ ฝั่งตรงข้ามกันเลยอ่ะฮะจะเป็นเหลืองหรือเป็นแดง
เฮ้ยมันเป็นเหลือง
ฮะ
เอาโอเคให้เป็นเรือโอเค
เป็นแดง
<laughs> เดี๋ยวเซฮายเป็นอะไร
เป็นแดง
เป็นแดงเราได้บอลคนละกี่ลูกนับก่อนมันมันแสดงว่าสีเหลืองจะต้องกินบอลสีแดงใช่ไหมสีแดง
หก ไม่ไม่ไม่กินบอลอะไรก็ได้
ฮะ
บอลอะไรก็ได้
ไม่ใช่ จะต้องเป็นบอลของฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เอา
บอลอันไหนก็ได้ใครมีเยอะสุดชนะ
เอ้าเหรอไม่เกี่ยวกับสีเหรอ
ใช่ ไม่เกี่ยว
อ๋ออ่ะอ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้ กติกาก็คือเราจะกินบอลสีไหนก็ได้นะทุกคน เพียงแต่ว่าจะต้องกินให้ได้เยอะที่สุดของใครได้เยอะที่สุดใช่ไหม ใครกินบอลลงตรงไหน มันจะมาลงตรงไหน
ถ้าถ้าทำแบบนี้มันจะแพ้
อ๋อ
ถ้า
อ่ะบอลบอลมันจะมาลงตรงนี้
ถ้าทำถ้าทำมือจะแพ้
ห้ามใช้มือจับกบเด็ดขาด ให้ใช้แต่ที่หนีบอย่างเดียว โอเคไหมถ้าคนชนะจะได้รับรางวัลไปเลยนะจ๊ะหมามีมีนี่
ได้
เยลลี่นะจ๊ะ เยลลี่นมเปรี้ยวยักษ์
ไม่ ใช่จะเอาสีชมพู
ไม่มันเลือกไม่ได้เพราะว่าคนชนะเราเราไม่รู้ว่าใครจะชนะ
ถ้าถ้าชนะได้หมดเลย
ถ้าคนชนะสองครั้งก็ได้ทั้งหมดสองอันเลยไง
มา
เฮ้ย เอาพออย่าพึ่งดิมามียังไม่บอกเริ่มเลย
ยัง
อ่า เอามือเอามือจับที่หูสองคน เอามือจับที่หูตัวเอง
เอา
ถ้าพร้อมแล้วค่อยเอามือลงมาไงสองข้าง เอามือจับสองข้างจะได้แบบว่าเท่ากันกติกา
แล้วอ่ะ
อ่าแม่แม่จะบอกหนึ่งพอแม่หนึ่งสองสามแล้วก็เอามือลงมาเลยนะ อ่ะ
โอเค
หนึ่ง สองเริ่ม อย่าเร็วดิเดี๋ยวบอลกระเด็นอุ้ยเซไฮอุ้ยเซไฮไปเก็บบอลมันก็เสียเวลาสิ เซไฮสู้ๆเซไฮ เซไฮเอาลูกนั้นให้ได้เซไฮ เซไฮสู้ๆเซไฮสู้ๆ เซไฮสู้ๆใครได้ ว้า
นับ
หมดแล้วนะจ๊ะมาดูกันใครได้บอลเท่าไหร่เอานับนับใส่มือเลย
ถ้า ถ้าพี่ฮาร์ปกับเซไฮได้
น้าได้
เท่ากัน
หืม
น้าได้หก แล้วก็น้องก็ได้หก
เฮ้ย ถ้าฮาร์ปได้หกแสดงว่าเซไฮก็ได้
หก
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรออารับนับได้เท่าไหร่
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ ห้า
หก
อ๋อเท่ากันเสมอไม่มีใครได้รางวัลนมเปรี้ยวเลย
เอาไหม
อ่ะเลยเอาใหม่อุ้ยอย่าทำแรงจนบอลกระเด็นสิเซเซไฮเวลาบอลกระเด็นเซไฮไม่ต้องไปเก็บเดี๋ยวมีไปเก็บให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียเวลามันจะแพ้
ทำไม
อ่ะมือจับหูพร้อมไหมยังหนึ่งสอง เริ่ม
I want you feeling ball.
นับก่อนนับก่อน
น้าได้เสีย
เอาออกมาเอาออกมาดู เร็วๆทำไมน้องได้นับก่อนได้เท่าไหร่ดูก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ได้สอง
ห้าหกเจ็ดแปด แปด
โอ้เซฮายได้แปดฮาร์ปได้สี่แสดงว่าเลือกรางวัลได้เลยจ้า เอาไหนเอาเลือกหนึ่งเลือกหนึ่ง
เอา
เอาสีไหน
เอออยากเอาอะ
ไม่ได้คนชนะได้หนึ่ง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
อ่ะเหลือหนึ่งมาอีกเกมหนึ่ง อันนี้ใครจะได้นะเอามือจับหูเอามือจับหูนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองเริ่ม
จับหัว
เกมนี้เกมสุดท้ายแล้วนะมาดูกันใครจะได้รางวัล
ถ้าจะได้สองแล้วใครชนะ เรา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 
หามสู้ๆหามสู้ๆหามสู้ๆ ใครจะได้กินวันแดง
เสียหายแน่ๆโอ้ย
เอาไว้เอาไว้
เออใหม่เลยลูกสุดท้ายวางไป
หยุดก่อน
ให้เกือบได้นะ
ใครจะได้ลูกสุดท้ายใครจะได้ทุกคน
โอ้ เอ้ย
ใครได้
ครับ
อ่ะมาดูใครได้เท่าไหร่อ่ะมานับนับนับ
โอ้ได้หกอ่ะเอาไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ยเซฮายได้เท่าไหร่ ฮาร์ปได้เท่าไหร่
เจ็ด
ฮาร์ปได้เจ็ดเซฮายเร็ว
หายได้สิบเอ็ดไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะเซฮายได้สิบเอ็ด
ไม่ใช่พูดผิด
มีหนึ่งสองสามสี่ห้า
หายได้ห้า พี่อาชนะ
เซฮายได้ห้า
พี่อาชนะ
ฮาร์ปได้เจ็ด อ่าพี่ฮาร์ปได้รางวัล
ได้คนละอันอ่ะ
โห
ได้คนละอันอ่ะ
โชคดี โชคดีจังเลยได้รางวัลนมเปรี้ยวยักษ์คนละอันพอดีทุกคนแล้วเย็นๆเลยนะนี่แม่
แต่ว่าฉันอยากได้ฮะ
แม่ใส่ตู้เย็นเย็นๆเลย
เอ้ยเอ้ยอยากได้เหรอ
เซฮายต้องคนละหนึ่งนะคะ
เอ๊ะแต่ว่าของฉันฮะ
เอาก็ต้องแบ่งกันกินเย็นๆไงกินได้เลยอะกินได้เลยไปแล้ว
เอ๊ะเนี่ย
เอ้าเซฮายจะแย่งทำไมพี่ฮาร์ปชนะ
อยากได้ด้วย
เอ้าเซฮายก็ได้แล้วไงเซฮายชนะหนึ่ง
เอ้ยอยากได้อีกอะฮะ
เซฮายต้องทำตามกติกาสิ
เอ้ย
ฮะ
แกะตรงกันไกล
อ๋อมีที่แกะอยู่พี่ฮาร์ปไม่ดูเหรอ นี่เซฮายเขาแกะง่ายเลยเขากินแล้วเนี่ย โอ้ได้กินรางวัล
ถ้าใครกินหมด
หืม
ชนะ
ไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> อันนี้เป็นของรางวัล เซฮายเป็นไงเย็นไหมมามิ
ไม่ชอบรสลิ้นจี่อ่ะ
มามิแอบแช่ตู้เย็นไว้ให้เรียบร้อยกินเย็นๆเลย
ให้รสสตรอเบอรี่
โชคดีนะเนี่ยเกือบเกือบได้สองอันละเซฮาย เซฮายเซฮายเกือบได้รางวัลสองอันละเกือบเป็นผู้ชนะทั้งหมดโอ้โหถ้าเซฮายเป็นคนแพ้ไม่ได้รางวัลเลยเซฮายจะร้องไห้ไหม เซฮายจะร้องไห้ไหม อ้าว <laughs> ร้องเหรอ <laughs> โอ้อะกินกันเลยนะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสรุปว่าชนะกันทั้งสองคนเลยโอ้โหไปแล้วบ๊ายบายเซฮายบ๊ายบายจ้า เซฮายค่ะบ๊ายบายค่ะอ้าวยังอยากได้ของพี่อยู่อีกเหรอ โอ้ อะไรเนี่ยบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ